สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ครับผม อยู่กับช่องล็อกกี้อินดี้สายจ๊วดนะครับ วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ มารับชมการอยู่การนอนของทีมงานรถบรรทุกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 6 ล้อ 10 ล้อนะครับ อันนี้พี่เขามาจากอุทัยฮะ จะมาวิ่งที่หนองช้างใหญ่ครับ นี่ก็ยังไม่ตื่นครับ ยังไม่ตื่น แกคาดหน้าช่องเล็กนิดเดียวเองนะฮะ ส่วนนี้ก็ทีมงานพนมไพรครับ ทีมงานพนมไพร เมื่อคืนนี้ทีมงานพนมไพรนี่เดินทางกลับไปวิ่งงานที่สารคาม 2 คันนะครับ กลับไป 2 คัน น้องตัวเล็กๆ เมื่อวานที่ผมถ่ายรถเขาอะนะ เขาก็กลับไปวิ่งงานที่สารคามครับ เป็นงานเที่ยวละ 250 บาทนะครับ วิ่งขาไปอย่างเดียวนะครับ ขาเดียว 3 กิโล ไปกลับก็ 6 กิโลเนาะ โอ้ นี่ กันนิกาจ้า บายทินทบบัณฑิตนี่ครับ เสี่ยทินนะ สติกเกอร์เสี่ยทินนะครับ ทีมงานยูทูบเบอร์เรานะครับ ส่วนคันนี้ก็เป็นรถส่งสินค้าจากสมุทรปราการครับ น้องเขามาลงแม็กไลเนอร์นะครับ ที่ศูนย์รถยนต์ ผมก็ไม่รู้ว่าศูนย์ไหน ศูนย์เป็นศูนย์แม็กไลเนอร์นะครับ ตอนนี้ก็ตี 5 ครับ ตี 5 ตี 5 ครึ่งนะครับผม เดี๋ยวผมลืมใส่นาฬิกา ทีมงานเราก็ยังไม่มีใครตื่นนะครับ น้องๆ ยังไม่มีใครตื่นนะ น้องๆ พี่ๆ แล้วเนาะ เพราะว่าโดมิเนเตอร์ที่มาแกก็เป็นพี่นะครับ ส่วน โอ้ <laughs> เสี่ยเทิงครับ เสี่ยเทิง เสี่ยเทิงมะนาว 2 ครับ มะนาว 2 เราก็ยังไม่ตื่นเลยนะครับ รถคันนี้ไม่มีฟิล์มครับ ก็จะเห็นหมด <laughs> บรรยากาศการหลับนอนนะครับ อันนี้ก็เสี่ยต้นนะฮะ เสี่ยต้น NPR 150 เทอร์โบนะครับ อันนี้ พี่ แกชื่ออะไรไม่รู้ครับแกมาใหม่เมื่อวานนะครับแกเพิ่งมาเมื่อวาน บุญคำนำโชคบารมีพ่อแม่นะครับ ส่วนนี้เสียเอ็กครับเสียเอ็กก็ยังไม่ตื่นนะครับ ก็จะมีมุ้งครับมุ้งของใครของมันนะ ส่วน หัวลากเราครับ วิกเตอร์500หัวลาก นะครับ ก็ยังไม่ตื่นเหมือนกันครับ มาดู จะพาเดินดูทุกๆคนนะ อันนี้ จะเป็นรถครอบครัวครับรถครอบครัว ที่เขาก็ยังไม่ตื่นเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครตื่นนะครับยังไม่มีใครตื่น ส่วนน้อยที่ตื่นกันครับเพราะว่าที่บ้านนอกครับต่างจังหวัดตอนนี้ก็ เป็นเวลา ตี 5:30 ครับ รถลอง รถส่งสินค้าก็ ขยับตัวออกเดินทางไปแล้วครับ วิกเตอร์500แต่ว่าเป็น10ล้อครับตัวนู้น ตัวนี้ก็หัวลากนี่ก็10ล้อ บรรยากาศครับ ยามเช้าๆครับ ตอนนี้มีเมฆนะครับมีเมฆท้องฟ้ามีเมฆมากนะครับไม่รู้ว่าจะเจอฝนหรือเปล่านะ อันนี้เขาก็มากับ ภรรยาเขาครับคันใหญ่ เตรียมไปลงสินค้าครับที่ ลานกระจายสินค้านะครับ เมื่อคืนนี้ก็รถเสบียงน่าจะเดินทางกลับด้วยมั้งครับ รถเสบียง ของทีมงานรถ10ล้อนะครับ น่าจะเดินทางไปสารคาม เหมือนกันนะครับ ก็จะเหลือฝั่งนู้นครับ ฝั่งทีมจากโคราชครับ ฝั่งนู้นทีมจากโคราชนะ ส่วนทีมที่มาจากพนมไพรก็จะเหลือ2คันครับ เหลือคันนี้กับ คันนู้นครับ เพราะว่าคนขับคันนู้น เป็นคนอุบล นะคนอำเภอเดช ส่วนคนขับคันนี้นี่ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นคนที่ไหน เมื่อวานนี้คุยกันอยู่ครับ บรรยากาศยามเช้าๆครับ บริเวณปั๊ม PT ครับผม ปั๊ม PT เส้น อุบล ศรีสะเกษนะครับ อันนี้พี่เขาก็มาด้วยกันครับ อันนี้มาจากอุทัย มาจากอุทัยก็มีคันนี้นะครับ มีคันนี้แล้วก็ คันนู้นครับ มาด้วยกัน คันนี้พี่เขาซื้อมา400,000กว่าบาทครับ 450,000นี่คันนี้ แกซื้อมา 450,000 10 ล้อคันนี้ครับ ก็โอ้ ถือว่าโอเคนะ คือซื้อรถนี่10 ล้อนี่กระบะมันเป็นเรื่องธรรมดาครับที่มันต้องมีผุมี ไอ้นี่ แต่ว่า ถ้าดัม ชุดช่วงล่างดีนี่ สุดยอดแล้วครับ นี่ เพราะว่านี่ไปซื้อมาจากใต้ซื้อมาจากกระบี่นะครับ อย่างเงี้ยรถถ้าอยู่ใกล้กับ ทะเล ก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับ ก็จะผุหน่อย แจ๋วเลยครับแจ๋วแจ๋วแจ๋ว ขึ้นเหนือลงใต้ไปทุกที่ที่มีงานครับ ทีมงาน สิงห์รถบรรทุกนะครับ เช้าๆนี้ก็ยังไม่มีใครตื่นยังไม่มีใครอะไรก็ไม่รู้จะถ่าย อะไรให้ดูมั่งนะครับแต่ก็ ดูแบบผิวเผินไปก่อนนะเดี๋ยวผมต้องไปเทดินออก <laughs> ดินติดมาประมาณสักครึ่งบุ้งกีนี่แหละ เพราะว่าเมื่อวานมันยกดำแล้วมันเอาออกไม่ได้มันติดต้น ก้ามปูครับแล้วพอวิ่งออกมาถนนน่ะ ออกจากสวนเขามันก็เป็นถนนเลยเนาะหน้าวัด ก็เลยไม่ยกทิ้งครับกลัวว่าเขาจะหาว่าเรา <laughs> เทดินใส่หน้าบ้าน หน้าถนนเขา นี่ก็มีติดมาเหมือนกันครับคันนี้ก็มีติดมาไปด้วยกันครับ3คันนวด แล้วก็คันนู้น ได้เทข้างนอกไงก็เลยไม่มีดินติดมา ไอ้คัน F4 นะส่วน คันนี้กับผมนี่ เทเข้าไปเทข้างในครับ แล้วพื้นที่ ให้กระแทกฝาท้ายมันไม่มี อ๋อนกเขา ไม่ใช่นกเรา นกเขาไม่ใช่นกเรานะครับ มาแต่เช้าเลย2ตัว นะครับอยู่บนเกาะอยู่บน กระบะดำ นกเขานี่เขาจะชอบอยู่กันเป็นคู่ผัวเมีย นะนกเขา ก็อยู่กันไปจนตาย เป็นนกที่แบบ มีความซื่อสัตย์ต่อกันมากเลย นกเขา ถ้าได้จับคู่แล้วนี่อยู่คู่กันตลอดนะครับ ช่วยกันกกไข่ โอ้ ส่วนรถคันนี้นี่จอดตั้งแต่เมื่อวาน เจ้าตัวนี่ไม่รู้ว่า นอนอยู่ในรถหรือเปล่า หรือว่า ไปนอนที่ไหนไม่รู้ นะครับ คิดว่าไม่น่าจะอยู่ในรถแล้วครับ น่าจะไปนอนที่อื่น เพราะยังตั้งแต่มาจอดนอนยังไม่เจอตัวแกเลย รถส่งอาหาร ไปแล้วครับ รถส่งสินค้าเรา หลังจากเติมน้ำมันเสร็จ เตรียมตัวออกเดินทางแล้วเนาะ เดี๋ยวเช้าๆเดี๋ยวจะพาเข้ามินิมาร์ทครับ พามาดูการหลับนอนครับนี่ฮะ <laughs> อันนี้เสียเทิงครับว่านอนยังไม่ตื่นนะครับ นอนสบายเลย นะเพราะว่าเป็น ตู้นอนนะครับ ในรถเป็นตู้นอน ก่อน เดี๋ยวจะพา เข้ามินิมาร์ทตอนเช้าๆหน่อย ส่วนนี้ก็ ใช้ต้น โอ้ได้ยินเสียงตื่นนะครับอุ๊กอักอุ๊กอัก ได้ยินเสียงตื่นแล้ว ตื่นแล้วตื่นแล้ว <laughs> นี่ครับบรรยากาศการอยู่การนอนของทีมงานครับ พัดลมนะมีพัดลมก็สบายครับ แต่ว่าอย่าเปิดเพลินนะครับถ้าเปิดเพลินนี่ก็ <laughs> เรียบร้อยนะครับ
มีกระตุกครับมีกระตุก
กระตุก เข็นนะฮะ เดี๋ยวมีอยู่คันหนึ่งครับต้องเข็นยังไงก็ต้องเข็นฮะ เสียเทืองวันนี้นอนแบบไม่เปิดกระจกด้วยนะครับคันนั้น อันนี้พี่แกยังไม่ตื่นครับยังไม่ตื่น เสียเอ็กก็ยังไม่ตื่น เดี๋ยวเราไป เข้ามินิมาร์ทกัน มาดูนี่ น้องที่ว่ามันนอนอยู่ท้ายรถนอนยังไง อ๋อนี่ครับ นอนอย่างนี้นอนเฝ้าของอยู่ท้ายรถครับ แต่ว่า ของไม่เต็มครับก็คลุมผ้าแล้วก็ เปิดผ้าขึ้นนะ ก็ขึ้นไปนอนบนท้ายรถ โอ้แจ๋วเลย นะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายให้เห็นคนนะครับ ถ่ายรู้ว่านอนพักผ่อนกันยังไง อันนี้พี่แกก็ยังไม่ตื่นครับยังไม่ตื่น ลดกระจกลงนิดนึง เดี๋ยวเราจะไปเข้ามินิมาร์ทกันครับ นี่ก็ น่าจะซื้อของขึ้นรถ ไปแล้วครับ ออกเดินทางแล้ว คนนี้นี่ ภรรยาสวยมาก ลงรถมาอาบน้ำเมื่อวานนี้จนแบบโอ้ไม่น่าเชื่อ ฝั่งนู้นก็เข้ามาเติมน้ำมันแล้วครับ อันนี้รถจากสุรินทร์ครับ ทีมงานจากสุรินทร์10 ล้อคันนี้ เติมน้ำมันเตรียมออกไปวิ่งงานแล้วครับ จะพาเข้ามินิมาร์ท ต้องหาอะไรติด รถก่อนหาเครื่องดื่มก่อน โอ้ ยังไม่มีแอร์เลยครับร้อนร้อนร้อน นี่ครับจะมาเอา น้ำชา สักแก้วหนึ่ง เดี๋ยว ชามะนาวครับ ได้ชามะนาว1แก้วนะฮะ
ผ่ามาจากบ้าน
เดี๋ยว หาขนมปังก่อนนะครับ ไม่มีขนมปังสดครับไม่มีก็ไม่เป็นไรครับไม่มีก็ ไม่เอา นะ เดี๋ยว นี่เลยจ่ายตังค์ดีกว่า เท่าไหร่ครับ น่าจะประมาณ
117 บาท
ว่าแล้ว100 กว่าบาท นี่ครับลองดูครับซื้อ1แถม1รสชาติมันจะเป็นยังไงยังไม่รู้นะ นี่ครับเป็นเครื่องดื่มชูกำลัง ไม่ได้โปรโมทสินค้าหรือโฆษณาให้เขาด้วย <laughs> ให้พี่ๆน้องๆได้ดูเฉยๆนะครับยี่ห้อนี้แหละไม่อ่านออกชื่อหรอก นะ เห็นน้องเขาบอกว่าเดี๋ยวแป๊บนะครับ น้องเขาบอกว่ารสชาติอุ้ยเสียบไม่ได้อีก รสชาติคล้ายๆกับ M100 เราเป็นหนูทดลอง <laughs> ต้องลองกิน <laughs> ตายแล้วแกะ มาครับเรียบร้อยแล้วครับ ไปที่รถเรา ไปดู ว่ามีใครลงจากรถยัง เดี๋ยวเดินไปที่รถเลยครับนะครับตื่นเช้ามาก็ปรึกษากันเรื่องงานครับว่าจะ ไปวิ่ง ตรงไหนกันดีนะครับ ก็คุยกันไว้ครับรู้จักกันดีกว่าไม่รู้จักนะครับ อย่างพี่เขาก็เพิ่งมาจากอุทัยครับก็ปรึกษากัน นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆน้องๆไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก่อกวนกันแล้วครับ โอ้ยแผ่นดินไหวแผ่นดินไหวแผ่นดินไหว เฮ้ย เฮ้ยอย่าดิติดฟิล์มมืดเลยบ่เห็นเลยเด่นนั่น ฟิล์มมืดตึ๊บเลยบ่เห็นเลย บ่เห็นเลยนั่นฟิล์มมืดตึ๊บเลย มะนาวมะนาวสอง แผ่นดินไหว ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เริ่มตื่นกันแล้วครับนี่เดี๋ยวก็ไปอาบน้ำอาบท่ากันเสี่ยเอกก็ตื่นแล้วครับนุ่น นะ บ๊ายบายครับผมขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการ รับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมบ๊ายบายครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ